สวัสดีครับ วันนี้ผมจะมาตอนกิ่งมะนาวให้ดูอีกสักครั้งหนึ่งนะครับ โดยใช้วัสดุก็คือขุยมะพร้าวนะครับ ก็มีท่านผู้ชมวิดีโออยู่ท่านหนึ่งนะครับ ขอให้ผม ช่วยตอนมะนาวให้ดูอีกครั้งหนึ่งโดย ใช้น้ำยาเร่งรากที่ทำเองนะครับ ลองทำให้ดูนะครับ ผมเองก็เคย พูดถึงเรื่องการตอนมะนาวไปแล้วสองครั้ง ครั้งแรกก็คือการตอนมะนาวด้วยแกลบดำ ครั้งที่สองก็เป็นการ ให้ดูเฉยๆว่าการตอนมะนาวด้วยดิน กระถางก็คือดินถุงที่เราซื้อมาแล้วก็ทรายนะครับ ได้ประโยชน์ว่าได้ผลขนาดไหนนะครับ ก็ผลออกมาก็คือใช้ได้ทุกอย่างครับ ขอให้ วิธีการและหลักการในการตอนเราถูกต้องนะครับ มะนาวมันก็ออกรากขึ้นมาเองนะครับ ส่วนวันนี้ครับก็จะมาตอนด้วยขุยมะพร้าวนะครับ แล้วก็จะ ทำให้ดูเห็นชัดๆขึ้นนะครับ เผื่อท่าน ที่ดูวิดีโอครั้งที่แล้วอาจจะดูไม่ค่อยชัดนะครับ วันนี้ก็จะทำให้ดูชัดๆเลย ครับเริ่มต้นนะครับ ผมก็จะใช้ถุงขนาด ถุงร้อนนะครับ ขนาดสี่คูณหกนิ้วนะครับ ก็จะใหญ่หน่อยนึงนะครับ บางท่านก็อาจจะชอบเล็กนะครับ สามนิ้วสองนิ้วก็แล้วแต่นะครับ ใครชอบอย่างไหนนะครับ ส่วนนี้ขุยมะพร้าวนะครับ ก็แช่น้ำทิ้งไว้ค้างคืนแล้วนะครับ ก็คือให้มันอิ่มตัวดีนะครับ ก็จะทำให้มัน ซับน้ำไว้ได้ดีได้อยู่นานนะครับ วิธีการเราก็ บีบนะครับ ขุยมะพร้าวนี้นะครับ ถ้าเราสามารถล่อนได้เอาแต่ขุยมันก็ดีนะครับ พวกใหญ่ๆไม่เอาก็ดี แต่ว่าผมไม่ได้ล่อนนะครับ ก็เอาทั้งหมดนั่นเลย มันจะมีผลดีในเรื่องเวลาที่เราเอา มีดมา กรีดตรงถุงนะครับ มันจะได้ไม่ติดใยมะพร้าวนะครับ เราก็บีบนะครับ บีบ ให้น้ำมันออก ให้ให้เหลือหมาดๆนะครับ ความชื้น มันจะอยู่ในราวสักหกสิบเจ็ดสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้ามากกว่านั้นแฉะกว่านั้นก็จะมีปัญหาก็เรื่อง รากมันงอกได้นะครับ มันจะเป็น เราก็อัดเข้าไปนะครับ อัด ให้มันแน่นๆหน่อยนะครับ เอาละครับขนาดนี้ก็พอแล้วครับ แล้วเราก็ใช้หนังยางมัดวิธีการมัดปากถุงของผมนะครับ ผมจะให้มันเอียงมาทางด้านหนึ่งนะครับลักษณะนี้ก็คือไม่ได้ให้มันอยู่ตรงกลางนะครับ ผมจะให้มันมา เอียงทางด้านใดด้านหนึ่งนะครับ เดี๋ยว ผมจะบอกว่าทำไมผมถึงให้เอียงอย่างนี้นะครับ เราก็ใช้ หนังยางรัดให้แน่นครับ แน่นแล้วนะครับ ก็จะเห็นได้ว่า ทางด้านหัวนะครับมันก็จะ ที่มัดนะครับมันจะมาทางด้านนี้ทางด้านนี้จะเหลือมากกว่า ที่ผมให้มัน เหลือเยอะกว่าก็เพราะว่าเมื่อเวลาผ่าแล้วนะครับ เราเอาไปทาบไปใส่กับกิ่งนะครับกิ่งตอนจะได้อยู่ตรงกลางนะครับ ก็จะได้อยู่ตรงกลางนี้นะครับ เพราะถ้าเรามัด ยางอยู่ตรงกลางนะครับ ไอ้กิ่งก็จะมาอยู่ด้านริมตรงนี้นะครับมันจะไม่อยู่กึ่งกลาง ก็จะเกิดปัญหานะครับไปด้านที่ มันมาอยู่ตรงนี้ก็คือด้านที่ใกล้กับรอยผ่านะครับ ส่วนนี้ รากจะไม่ค่อยเกิดนะครับเพราะว่าขุยมะพร้าวมันมีน้อยแล้วอีกอย่างหนึ่งด้านนี้เป็นรอยผ่าการระเหยของน้ำจะมากกว่าด้านที่ไม่ได้ผ่า เพราะฉะนั้นด้านนี้รากจะเกิดน้อยกว่านะครับหรือบางครั้งถ้าเราไม่ได้ หุ้มอย่างดีนะครับรากก็บางทีอาจจะไม่เกิดเลยนะครับ นี่เราก็มาผ่าเลยนะครับ พร้อมที่จะ เอาไปหุ้มนะครับ มีดนะครับเราก็ใช้มีดอะไรก็ได้ที่มีนะครับสำหรับการตอนนี้ไม่ค่อยมีปัญหานะครับผมก็จะมีอยู่หลายมีดครับ คัตเตอร์ก็มีนะครับ ก็แล้วแต่ว่าเรามีอะไรนะครับผมก็จะใช้คัตเตอร์ดูก็ได้นะครับเผื่อบางท่านใช้คัตเตอร์นะครับ เราก็ผ่านะครับ ผ่าด้านที่มันมี เหลือน้อยเออเหลือมากนะครับด้านเหลือน้อยเราจะไม่ผ่านะครับเราก็จะผ่าด้านนี้นะครับตรงกลาง การที่เราเอาขุยมะพร้าวไม่ได้ร่อนนะครับ ก็จะมีใยอยู่ ก็คือปัญหาที่เขาไม่ชอบกันก็คือตรงนี้นะครับ เวลาเราผ่ามัน จะต้องไป ติดใยมะพร้าวเราก็ต้องเลื่อยหรือ หั่นให้มันดีนะครับ ครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็จะได้ เป็นแบบนี้นะครับ มันก็จะติดใยมะพร้าวบ้างนะครับ ถ้าให้ดีเราก็ร่อนก็ดีนะครับ แต่ก็ไม่มีปัญหานะครับ ไม่มีปัญหาใดๆทั้งสิ้น เพราะเคยทำมาแล้วผมก็ไม่ค่อยได้ร่อนนะครับ ขี้เกียจ เอาละครับ ต่อไปเราก็จะไป ทำการควั่นกิ่งนะครับ เพื่อห่อด้วยตุ้มนะครับ อ้อก่อนจะไปนะครับลืมนะครับ น้ำยาเร่งรากนะครับ เราตอนแค่ตุ้มเดียวนะครับ เราใช้แค่ซีซีเดียวก็พอ อันนี้น้ำยาเร่งรากผมไปแช่ตู้เย็นไว้นะครับ เพราะว่ามันจะได้อยู่นานๆนะครับ มันมีส่วนผสมของกะปิอยู่ด้วยนะครับ อาจจะทำให้เสียได้ง่ายนะครับ ผมจะใช้แค่ซีซีเดียว เขย่าก่อนนะครับ แล้วก็ใช้ซีซีเดียว แล้วก็ ใส่ ภาชนะนี้นะครับ แล้วก็ผสมน้ำอีกหนึ่งซีซีนะครับ ก็คือใช้ได้ทั้งแบบเข้มข้นก็ได้นะครับ ผสมก็ได้นะครับ เมื่อผสมแล้วนะครับ เราก็ต้องใช้ให้หมดในวันเดียวกัน ไม่ว่าจะเป็นส่วนผสมอะไรก็แล้วแต่พวกยา ไล่แมลงอะไรก็แล้วแต่นะครับ ต้องใช้ให้หมดภายในวันเดียว ส่วน น้ำยาเร่งรากนี้นะครับ ถ้าเราผสมแล้วใช้ไม่หมด เราก็เอาน้ำ ผสมเพิ่มให้มันเจือจางนิดนึง แล้วก็เอาไปลดที่โคนต้นไม้ได้ เหมือนกันก็คืออาหารชนิดหนึ่งนะครับ อันนี้ก็น้ำนะครับ ผสมไปหนึ่งซีซีนะครับ เท่ากัน แต่ถ้าเราใช้เยอะนะครับ เราก็ผสมเยอะๆนะครับ เดี๋ยวไปดูวิธีการ ตอนกันเลยนะครับ ไปดูวิธีการควั่นกิ่งตอนกันครับ ทีนี้เราก็มาดูนะครับ การ ควั่นกิ่งกันแล้วนะครับ สำหรับกิ่งที่เราจะนำมาตอนนะครับ เราก็ดูขนาดนะครับ ประมาณสัก สักเล็กกว่าดินสอหน่อยก็ได้นะครับ ขอให้เปลือกมันเริ่มมีลายๆนะครับถ้าเขียว มากเกินไปก็ถือว่ากิ่งมันยังอ่อนไปนะครับอันนี้ก็ถือว่าเป็นกิ่งที่ ยังเขาเรียกเป็นวัยรุ่นนะครับ ก็ถือว่าเป็นกิ่งที่จะช่วยทำให้การเจริญเติบโตได้ดีเราก็ลิใบออกนะครับ ใบมันจะได้ทำให้เราทำงานสะดวกนะครับ อ่า ถ้ามีหนามนะครับดูนะครับถ้ามีหนามแล้วก็ ลิเอาหนามออกนะครับถ้าไม่มีก็ไม่เป็นไรนะครับ วิธีการควั่นนะครับ เราก็ ให้ควั่นล่างจากตามาสักนิดหนึ่งนะครับก็มิลสองมิลอะไรในทำนองนั้นแล้วเราก็ควั่นเลยนะครับ โดยการนะครับเอามีดนะครับ ไป ไว้ตรงใต้ตาสักนิดหนึ่งประมาณมิลสองมิลแล้วเราก็กดลงไป มันจะดังกึกนะครับแล้วเราก็หมุนนะครับ หมุนมีดนะครับ แล้วให้มาบรรจบกับ รอยเก่าของเรานะครับ ส่วนห่างกันเท่าไหร่นะครับอย่างต่ำก็สักหนึ่งเซนหรือถ้ามะนาวก็หนึ่งข้อนะครับก็หนึ่งข้ออีกข้อหนึ่งมันจะอยู่ข้างหลังนะครับมองไม่เห็นแต่ว่ามือผมสัมผัสอยู่ก็คือจะใช้ประมาณนี้นะครับ กดให้ให้ดังกึกนะครับแล้วเราก็หมุน ครับเมื่อมัน ลอยควันบรรจบไปแล้วนะครับเราก็กรีดนะครับ บนลงมาล่างนะครับ เพื่อที่จะเอาเปลือกออกนะครับ นะครับก็เห็นว่าเปลือกมันก็ลอกออก อย่างง่ายดายนะครับถ้าเราควั่น ลอยให้มันมาบรรจบกันดีนะครับเสร็จแล้วเราก็เอาสันมีดนะครับ ขูดนะครับ เพื่อที่จะเอาเยื่อเจริญอาหารของมันออก ครับเราก็ เอาขุยๆมันออกนะครับด้านบน ด้านล่างไม่เป็นไรนะครับเพราะว่ามันไม่เกี่ยวกับเรื่องการออกรากนะครับ การควั่นกิ่งก็แค่นี้นะครับ เสร็จแล้วนะครับ เราก็เอา น้ำยาเร่งรากนะครับที่เราเตรียมมาเมื่อตะกี้นะครับ ก็แปรงนะครับหรือว่าผู้กันก็ได้หรือไม่มีก็เอาสำลีคัตตันบัตก็ได้ ทาบริเวณด้านบนนะครับ ทาขึ้นไปนะครับปัดขึ้นไปนะครับ มันจะได้ เจอตรงบริเวณของรอยควั่นมันดี นะครับส่วน น้ำยาที่เหลือนะครับเราก็เอาไปผสมน้ำนะครับให้เต็มแก้วก็ได้นะครับแล้วก็ เอาไปรดโคนต้นไม้นะครับก็เป็นอาหารชนิดหนึ่ง เมื่อเสร็จแล้วนะครับ เราก็เอา ตุ้มนะครับที่เราเตรียมไว้เมื่อตะกี้นะครับ เอามา ใส่เข้าไปนะครับก็คือเอามาประกบนะครับ ให้รอยควั่นนะครับอยู่กลางๆนิดนึงนะครับลองดูนะครับ ด้านบนนะครับ ก็ดันกิ่งให้เข้าไปติดกับหัวจุกที่เรามัดเข้าไว้นะครับ แล้วเราก็ประกบ นี้การประกบนะครับก็ต้องต้อง พิถีพิถันนิดนึงนะครับ รอยผ่าของพลาสติกนะครับเราต้องพยายามให้มันมาชนกัน หรือถ้าเกยกันได้ยิ่งดี ตรงที่ว่ามันจะได้ช่วยในเรื่องของการ ป้องกันการคายน้ำของ ของขุยมะพร้าวนะครับมันจะได้อยู่นานๆนะครับโดยเฉพาะหน้าแล้งหรือหน้าที่ฝนไม่ตกด้วยก็ยิ่งสำคัญนะเสร็จแล้วเราก็มัด ด้านบนนะครับ วนไปหนึ่งรอบแล้วก็มัด มัดให้แน่นนะครับ มัดเงื่อนตายก็ได้เงื่อนกระทบก็ได้นะครับก็แล้วแต่ ด้านล่างนะครับเราก็จับ ให้ ขอบของพลาสติกที่เราผ่าเข้าไว้ให้มันมาชนกันหรือเกยกันนะครับ เราก็เอา เชือกนะครับรัด ให้แน่น เมื่อรัดเราจะเห็นว่ามีน้ำไหลออกมาบ้างนะครับ ก็โอเคครับ สำหรับวิธีการตอนนะครับ ก็เสร็จก็คือ จะต้องมัดให้แน่นนะครับ อย่าให้มัน หมุนได้นะครับ เพราะถ้าเกิดเวลามีรากแล้วมันหมุนขึ้นมาเนี่ยรากก็จะขาด นะครับ แล้วถ้าหากว่าเรา ตรงนี้นะครับรอยต่อนะครับ ถ้าเรา มันไม่สนิทกันนะครับ ก็ควรจะหาพลาสติก หรือ เทปก็ได้สกอตเทปหรืออะไรก็ได้มาปิดนะครับ ปิดพัน เพื่อป้องกันไม่ให้ น้ำมันระเหยออกมากนะครับ เพราะว่าโดยเฉพาะ ช่วงอากาศร้อนๆนะครับ ถ้ามันระเหยมากนะครับ ในส่วนนี้นะครับ ส่วนที่เราผ่า ความชื้นไม่มีนะครับ มันก็จะไม่เกิดรากนะครับ เพราะว่าความชื้นที่จะทำให้เกิดรากมันไม่มีนะครับ ก็ต้องระวังนะครับ เรื่อง อรอยประกบของ ถุงพลาสติก เอาตะกี้ผมลืมพูดไปนะครับตะกี้ลืมไปว่าทำไมมันถึงเกิดรากนะครับก็เพราะว่าเราไปตัด ท่อส่งอาหารเข้ามันนะครับตะกี้นะครับ มันห่างกัน เมื่ออาหารที่ถูก สร้างมาจากใบนะครับ ใบจะมีการสังเคราะห์แสงและ สร้างอาหารขึ้นมาใบมันจะทำการส่งอาหารลงจากข้างบนลงมาข้างล่างนะครับ เมื่อมันลงมามันก็จะมาหยุดชะงักตรงรอยที่เราควั่นอยู่ด้านบนนะครับ ตรงที่เราควั่นอยู่ด้านบนตรงข้อด้านบน มันก็จะโปนขึ้นมา เพราะว่าอาหารมันมาสะสมกันตรงนั้นนะครับ อาหารมันก็จะเริ่มมาก ทีนี้อาหารไม่รู้จะไปไหนนะครับ มันก็จะทำให้เกิดการแตกรากขึ้นมานะครับ เพื่อที่จะไป ทำให้เกิดเขาเรียกว่าวงจรของ ต้นไม้สมบูรณ์ก็คือจะทำให้เกิดรากเพื่อที่จะได้ ดูดเอาอาหารนะครับ ขึ้นไป ให้ใบข้างบนนะครับ แล้วใบข้างบนก็จะทำการสังเคราะห์แสง ให้เป็นอาหารที่สมบูรณ์แล้วก็ส่งไปเลี้ยงส่วนต่างๆของต้นไม้นะครับ มันก็จะเป็นเขาเรียกองค์ประกอบของต้นไม้นะครับ เวลาเราตอนมันถึงมีรากนะครับ สำหรับการตอนในวันนี้นะครับ ผมก็ขอจบเพียงเท่านี้นะครับ ขอบคุณครับ สวัสดีครับ